สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู เครื่องที่ลูกค้าส่งมาซ่อมกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดที่อยู่ลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ข้างล่างนี่เป็นที่อยู่ลูกค้า มันที่เนี่ยคือมันต้องไม่ใช่มือถือแน่นอนนะครับ แต่มันจะเป็นไอ้นี่นะท่านผู้ชมเป็น iPad นะครับ ลงมาแกะก่อน พัสดุเต็มบ้านผมเลยนะครับท่านผู้ชม ซ่อมไม่ทันเลย เครื่องนี้ก็เดี๋ยวส่งมาปุ๊บเราก็จะทำให้เสร็จภายในวันนี้เลยนะครับ ไม่มีค้างนะครับ ทำไมเครื่องนี้ถึงได้ส่งมาไกลถึงขนาดนี้นะครับ มันมีเหตุผลและข้อจำเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือโดยปกติแล้วนะครับเพจของเรานะครับ รับ ปลดล็อก Huawei ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวตัว low นะครับ ตัวล่างถึงตัวสูงนะครับ รับทำทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น เป็น MediaPad นะครับ แต่เป็น MediaPad อะไรเดี๋ยวเราค่อยดูโมเดลอีกที อ่านี่แบตหมดหรือเปล่าแบตหมดหรือเปล่า หาที่เปิดก่อนนะ โอเคครับ จอก็รุ่นนี้เป็น MediaPad อ่ามันมีเลขอีกมีเลย เขาบอกว่านะครับจากอ๋อนี่นะท่านผู้ชมถ้าจะดูโมเดลดูตรงนี้นะไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่าครับ อ่าตรงนี้มันจะเป็นโลโก้นะครับตรงที่ผมชี้อยู่เป็นโลโก้ตรงที่เราจะดูโมเดลอ่ะมันจะเป็นตรงนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับสังเกตดูดีมันจะเป็นเขาจะยิงเลเซอร์มาที่ฝาหลังเขาไว้นะครับเป็นตัวให้เราตรงนี้ไป search นะครับคำว่าโมเดลรุ่นนี้จะเป็นโมเดลอ่าเดี๋ยวนะผมดูก่อน ไม่เห็นนะท่านผู้ชมมันต้องใช้ไฟส่อง ไม่บอกโมเดลอีก อ๋อ B A H C L ศูนย์ เก้า B A H C L ศูนย์ เก้า B A H C B B A H C L ศูนย์ เก้า เป็น MediaPad สิบ MediaPad สิบจุดสี่ นิ้วนะครับเป็น ซี พี ยู Kirin แปดหนึ่งศูนย์ แต่ไม่ใช่ แปดหนึ่งศูนย์ ห้า จี ทีนี้นะครับมันจะติดล็อกประมาณนี้ แนวนอนได้ไหม อ่ะ เขาบอกว่านะครับเครื่องนี้ไปทำแถวบ้านเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ไปทำแถวบ้านเขาเครื่องนี้เขาไปทำแถวบ้านเขาแต่เนื่องด้วยเขาสู้ราคาไม่ไหวนะเพราะว่ากรรมวิธีการทำรุ่นนี้มันทำค่อนข้างยากนะครับ ยากหมายความว่า ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับในมุมของถ้าเป็น user ทั่วไปนะครับถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปอาจจะมองว่าแค่ปลดล็อกเครื่องธรรมดามันมันถึงต้องขั้นนั้นเลยเหรอครับอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับณวันนี้ซอฟต์แวร์ที่ปลดผ่านสาย ยู เอส บี ที่เสียบเข้าไปธรรมดาเลยครับมันยังทำไม่ได้นะครับณวันนี้นะหรืออาจจะมีทำได้นะแต่เท่าที่ผมอัดคลิปณวันนี้ผมลองหาซอฟต์แวร์ที่มันแบบไม่ต้องแกะเครื่องไม่ต้องอะไรแล้วครับแบบไม่ต้องส่งเครื่องมาแบบอยากปลดออนไลน์ให้ลูกค้าแบบลูกค้ามีคอมอะไรอย่างนี้ผมจะเสียบให้ แต่มันยังไม่มีนะครับณวันที่ผมอัดคลิปไอ้ Huawei Fastboot น่ะมันไม่มีแต่ก็มันมีอยู่ครับ อ๋อทำไมต่อไฟไม่ได้ ต่อไฟก่อนนะครับ ก็เราก็เลยจะต้องส่งเครื่องมาเพื่อทำการแกะนะครับแกะจิ้ม ที พี นะครับให้มันขึ้น COM port หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ นี่นะหลังจากเรา activate Wi-Fi นะครับ ต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลอง act เครื่องดูเดี๋ยวผมจะบัง Huawei ID ลูกค้าไปก่อน นี่นะมันจะขึ้นอันนี้เป็นเบอร์นอกด้วยไม่ใช่เบอร์ไทยนะครับ นี่มันจะล็อกประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผมอ่ะรับปลดล็อก Huawei ทุกรุ่นหรือว่า honor ทุกรุ่นนะครับทุก ซี พี ยู นะครับ โอเคเราไปต่อกัน โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากเราไปแกะตัวเครื่องมานะครับก็ได้ในลักษณะนี้นะครับอันนี้คือเครื่องที่แกะมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ผมเข้า fastboot mode เพื่อเช็คโมเดลไว้นะครับ อ่าไม่ต้องใส่แบต ถือดีนะครับประมาณนี้นะครับเราแกะมาเรียบร้อยแล้วตัวจอยังอยู่ดีสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมหยิบจอให้ดู อ่านี่นะครับเป็นจอภาพที่เราแกะออกมา ผู้ชมเนียนกริบนะครับ กล้องไม่โฟกัสโฟกัสในกล้องอ่านี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาปลดต่อนะครับโปรแกรมเราจะปลดก็เป็น Octopus นี่แหละนะครับ เดี๋ยว read info ดูเดี๋ยว read info โมเดลก่อน ฝาหลังอ่ะมันจะเขียนว่า B A H สี่ L X เก้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ L X เก้า นะครับ L เดี๋ยวนะผมดูให้ มันจะเขียนว่า L L ศูนย์ เก้า เข้า fastboot ก่อน กดลดเสียงแค่นะครับเสียบสาย ไม่ต้องใส่จอก็ได้ fastboot แต่เราต้องจินตนาการว่ามันอยู่ใน fastboot หรือยังนี่ fastboot แล้ว กด read info นะครับแล้วก็เก็บ ทุกอย่างไว้นะครับ โอเคผมรู้แล้วว่าเป็นโมเดลนี้พอละรีบแค่นี้พอ ปึ๊บเดี๋ยวเราจะมาปลดกันเลยครับไม่ต้องแต่จุดนะครับจุด ที พี นะจุดนี้จุดนี้ ลองจำดู เลือกโมเดลให้ตรงนะครับ ที ดี วาย เอ็น เอ็กซ์ เก้า มันมีหลายโมเดลนะครับรุ่นนี้ Octopus Huawei ทำ Huawei ได้ทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นแต่ถ้าโปรแกรมนี้ไม่หลุดเราก็มีอีกโปรแกรมนะครับ มันมีเยอะนะครับวิธีการทำ ไปจะดูดผมหรือเปล่าเอาขาขึ้นนะท่านผู้ชมเวลาจะจิ้ม ที พี ต่อไปมันดูดเรา โอเคเจอแล้วนะครับ ผมก็จะสั่ง remove ของ Huawei ID เลยนะครับ เดี๋ยวผมลืมดูมันเป็นอ๋อ Android สิบ มันเป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบ โอเคครับมาต่อกันนะครับหลังเราปลดล็อกเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่อง test กันนะครับ ก็ใส่จอลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่แบตเข้าไปนะครับ ใส่ใส่จอก่อนนะแล้วค่อยใส่แบตตามนะท่านผู้ชมป้องกันมันช็อตนะครับ แล้วก็ test เปิดเครื่องดูนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ติดกาวนะเพราะว่าเดี๋ยวรอ test ให้มันผ่านก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่กาวทีเดียว กาวที่ผมจะใช้ติดนะครับก็จะเป็นกาวยี่ห้อนี้ กาวยี่ห้อนี้นะครับเป็นกาวดำนะครับ อันนี้กาวขาว นี่กาวขาวนะครับขาวใสเอาไว้ติดกับพวกจอสีขาวจะดีนะครับเดี๋ยวจะติดจอสีดำก็ได้เพราะว่าพื้นจอเป็นสีดำอยู่แล้วเราใช้กาวขาวติดมันก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมถ้าจอมาสีดำผมก็จะใช้กาวสีดำกาวเนื้อดำติดนะครับ ตัวนี้เป็น ดี เจ็ดพัน ตัวนี้เป็น ที เจ็ดพัน นะครับกาวหลอดเล็กพวกนี้ก็หลอดละไม่แพงนะไม่เกินยี่สิบบาทนะครับเวลาใช้ใช้แล้วเราก็ทิ้งนะครับผมถ้าซื้อหลอดใหญ่บางทีกาวหลอดใหญ่ๆผมก็มีนะแต่บางทีมันใช้ไม่หมดพอใช้หมดแล้วมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งในหลอดถ้าเป็นกาวหลอดใหญ่ถ้าเป็นกาวหลอดเล็กอย่างนี้ก็ใช้สักสองอาทิตย์นะครับคุณภาพกาวมันเสื่อมเราก็ทิ้งไปเลยถ้าใช้หมดไม่หมดเราก็ทิ้งนะครับพอมันถึงสองอาทิตย์ พอกาวมันจะหมดสภาพก่อนนะครับต้องรีบใช้ ประมาณนี้นะครับแนวทาง เดี๋ยวก็รอตัวเครื่องบูตขึ้นมานะครับ ก็รอตัวเครื่องบูตสักระยะหนึ่งนะครับประมาณไม่ถึงสามนาทีนะครับสามถึงสี่นาทีมันจะอยู่ที่โลโก้พอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะเข้าสู่ขั้นตอนหน้าเลือกภาษานะครับเราก็กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตัวนี้ หลังจากเรารอมาสักระยะหนึ่งนะครับไม่นานนะมันก็จะเข้าสู่หน้าขั้นตอนหน้าเลือกภาษานะครับเราก็เลือกภาษาที่เราถนัดนะครับตัวนี้ผมจะเลือกเป็น ไทยแลนด์นะครับ มันมีภาษาไทยนะท่านผู้ชมแต่มันจะไม่มี Play Store นะครับรุ่นนี้เพราะว่ามันไม่มี Play Store มาตั้งแต่โรงงานนะครับ ภูมิภาคเราเลือกเป็นไทยอันนี้พอเลือกภูมิภาคเป็นไทยเวลามันจะตั้ง auto นะครับเราไม่ต้องไปตั้งเวลาในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับมันเป็น auto อยู่แล้ว Wi-Fi คืออืมเขาบังคับให้เราต้องต่อ Wi-Fi นะครับกดข้ามไม่ได้ เราต้องต่อไปนะครับ ผมต่อก่อน เดี๋ยวพอมันผ่านนะผมก็จะขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ อ่าส่วนวิธีใส่จอกลับเราก็แค่ติดกาวกลับนะครับแค่นั้นเองอ่ะหลุดหลุดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มี Huawei ID นะครับนี่คือผ่านนะครับผม Huawei ID ว่างเปล่านะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้เราเลื่อนลงมาล่างๆนะครับมันจะมีอยู่ว่าอันนี้คือมันไม่ใช่ให้เราใส่ Huawei ID ที่เราลืมรหัสนะมันจะมีอยู่ว่าไม่มี Huawei ID หรือลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหมให้เรากดอันนี้ แล้วมันจะเป็นหน้าให้เราข้ามได้นะครับเราก็บอกว่าเอาไว้ใส่ภายหลังนะครับอ่ากดออกนะครับ step มันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้กดภายหลังนะครับเราสามารถตั้งค่าทีหลังได้ตอนเข้าใช้งานเครื่องนะครับ เสร็จนะครับท่านผู้ชมขอบพระคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าติดปัญหามือถือลืมรหัสหน้าจอไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆก็สามารถทักเข้ามาถามในเพจได้นะครับไม่ทำไม่เป็นไรนะครับทักมาถามแนวทางได้นะครับผมสามารถให้แนวทางได้หรือจะส่งมาทำเหมือนเจ้านี้ก็ได้นะครับทางเพจเรารับทำเครื่อง Huawei ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นจริงๆนะครับคำว่าทุกรุ่นก็คือตั้งแต่ตัวล่างๆยันตัวท็อปเลยนะครับ Huawei ทุกรุ่น อันนี้มันเป็นการตั้งค่าไอ้นี่ท่านผู้ชม มันเรา อะไร เสร็จนะครับผมใช้งานได้ส่งงานนะครับผม นี่ถ่ายรูปไป เดี๋ยวเรามาลองเทสกล้องกันนะครับ นี่เป็นกล้องหลัง กล้องหลังตรงนี้ก็ถือว่าชัดอยู่นะ ชัดเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลยกล้องหลังเขา โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผม